ครบรอบ 16 ปี ตำนานต่อยกัน ต่อยกันเองทั้งทีต้องเป็นตำนาน แฟนๆพรานหงส์ channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมานำเสนอผ่าน ช่องของพรานหงส์ channel โดยการเป็นตำนานในการ ถ้าจะต่อยกันเองทั้งทีต้องครบรอบ 16 ปี ของการเป็นตำนานการต่อยกันเองนะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวที่ผมหยิบยกมา เพื่อที่จะสานต่อและก็อธิบายความหมายเรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในหมู่นักฟุตบอล เมื่ออารมณ์เป็นเหตุ อารมณ์ร้อนหมัดมานำหน้าถ้าคุณเป็นมวย มันก็เรียบร้อยโรงเรียน ต่อยกัน เราคงไม่ค่อยเห็นนักเตะที่ตะลุมบอล ต่อยกันในสนามนะครับ และเป็นฝ่ายเองกันด้วย แสดงว่าพวกเขา คง พก ความบาดหมางจากนอกสนามลงสู่สนามอย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องพบเจอกับความอัปยศ อดสูที่สุด ในประวัติศาสตร์การเล่นในพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่การร่วงตกชั้นในปี 2009 หรือว่าปี 2016 และไม่ใช่การโดนลิเวอร์พูล บุกถล่มคาบ้าน 0-6 ในเดือนเมษายนปี 2013 แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมนัดหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนเป็นเกมปกติของพรีเมียร์ลีกทั่วไป ฟาดแข่งกันเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2005 และนั่นคือครั้งสุดท้าย ที่แอสตันวิลล่าสามารถคว้าชัยชนะได้ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์ค หากนับจนถึงปัจจุบันนิวคาสเซิลไม่แพ้วิลล่าคาบ้านตัวเองมานานถึง 13 นัดติดต่อกัน ชนะ 7 เสมอ 6 โดยเป็นการเจอกันในแชมเปี้ยนชิพ 1 ครั้ง ในซีซั่น 2016-17 การเจอกันเมื่อ 16 ปีก่อน ยังเป็นเกมที่ทัพสาริกาดง ปราชัยต่อทีมสิงห์ผงาดแบบหมดท่ามากที่สุดในยุคของพรีเมียร์ลีกอีกด้วย และนั่นยังคงเป็นครั้งเดียวจนถึงตอนนี้ ที่นิวคาสเซิลแพ้ต่อแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกทั้งไปทั้งกลับในฤดูกาลเดียวกัน เกมนั้นดังกล่าวนิวคาสเซิลโดนแอสตันวิลล่าบุกถล่มยับ ด้วยสกอร์0-3 ซึ่งทีมเจ้าบ้านมีนักเตะที่โดนไล่ออกถึง 3 คนในเกมเดียวด้วยกัน การจดจำกับเรื่องราวสิ่งแปลกใหม่ผลการแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญกลับไม่จำใครมีชื่อทำประตูผมไม่สนสตีเวนเทเลอร์เป็นผู้ทำเสียจุดโทษ ก็เป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมเยือนคว้าชัยแบบขาดลอย ยังไม่มีผลต่อประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษครับต้องเป็นจังหวะนี้ครับจังหวะใบแดงที่ฉาวโฉ่มากสุดครั้งหนึ่ง หรือว่างี่เง่าเจ้าอารมณ์ครั้งหนึ่งเลยทีเดียว อย่างสุดงงเสียงตุ๊บตุ๊บตับตับในสนาม มีการชุลมุนเกิดขึ้น เราก็นึกว่านักฟุตบอลคงมีเรื่องทะเลาะกันครับแต่เปล่าครับมองไปแล้วทำไมสีเสื้อลายเดียวกันแน่นอนลีโบเยอร์กับคีรอนไดเออร์วางมวยเปิดเวทีมวยลุมพินี กลางสนามเลยครับต่อหน้าแฟนบอล 52,306 คนจนโดนผู้ตัดสินไล่ออกไปสงบสติอารมณ์กันทั้งคู่ และยังคงเป็นเหตุการณ์ที่มีคนยังคงคิดถึง พูดมาจนถึงทุกวันนี้ด้วย ฤดูกาล 2004-2005 The Magpie นะครับฉายาของนิวคาสเซิลมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยจะดีนัก ผู้จัดการทีมขวัญใจแฟนบอลอย่างเซอร์บ๊อบบี้รับสันถูกปลดออกจากผลงานไม่ดีช่วงต้นเปิดฤดูกาล แพ้4 นัดติดต่อกัน และมีแค่2คะแนนจาก4นัดมีแนวโน้มว่าทีมจะต้องลุ้นหนีตกชั้นซะด้วย หลังจากนั้นวันที่ 13 กันยายน 2004 สโมสร ประกาศแต่งตั้งแกรมโซเนตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทน ช่วงที่เขาเข้ามาคุมทีมใหม่ๆก็เรียกได้ว่าทำให้สาวกสาลิกาดง มีหวังถึงการที่ทีมรักจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเมื่อเขาประเดิมพาทีมไม่แพ้ใครถึง9นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ชนะ7เสมอ2แล้วก็มาสะดุดจู่ๆก็ฟอร์มของทีมสะดุดลงไปชนะได้แค่นัดเดียวจากเกมลีก10นัดสุดท้ายของปี 2004 เสมอ3แพ้6และจากนั้นก็ชนะ4เสมอ4โดยมีเกมดีบ้างสลับกันไปไม่เหมือนกับที่ความคาดหวังของแฟนบอลนะครับตั้งแต่ตอนเริ่ม เมื่อถึงวันที่ 2 เมษายนปี 2005 โปรแกรมที่จะต้องพบกันก็คือแอสตันวิลล่า มันคือการถอนแค้นทีมสิงห์ผงาด และรวมถึงลุ้นเก็บแต้มเพื่อรักษาโมเมนตัมความมั่นใจของทีม แต่การเจอวิลล่ายก 2 นี้กลายเป็นฝันร้ายหลอกหลอนนิวคาสเซิลไปทั้งฤดูกาลแทน โดนนำ 1-0 อย่างรวดเร็วแค่ 5 นาทีของเกมหลังจากนั้นสถานการณ์ของทีมก็ไม่ดีขึ้นโดนไปในนาทีที่ 73 จากการทำเสียแฮนด์บอลเจตนาทำแฮนด์บอลผู้ตัดสินไม่มีทางเลือก ชูใบแดงไล่นักเตะนิวคาสเซิลออกจากสนามทันทีและทีมเสียจุดโทษ แกเรตเบรี่ผู้เล่นแอสตันวิลล่าซัดจุดโทษให้ทีมเยือน ไม่เหลือนะครับวิลล่านำห่าง2-0 และมาตายสนิทคาสนามในนาทีที่ 80 เมื่อทีมเสียจุดโทษอีกครั้งและไบรี่คนเดิม คนดีก็สังหารเข้าไปไม่มีเหลือ3-0 การชูใบแดงไล่ออกจากสนามของนิวคาสเซิล และออกจากสนามพร้อมกัน2คนในช่วงท้ายเกมนั่นมันคือเรื่องที่ถูกต้องนะครับและเป็นไฮไลท์กลบทุกซีนทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมทั้งหมดหมดจดนะครับ เกมที่แพ้จากสกอร์ 3-0 นักเตะตัวเองโดนไล่ออก เสียเปรียบตัวผู้เล่นและสกอร์ อารมณ์ของนักเตะนิวคาสเซิลพร้อมปะทุเดือดจนควบคุมสติไว้ไม่อยู่ เหตุการณ์ต้องจารึกในนาทีที่ 82 เมื่อคีรอนไดเออร์กับลีโบเยอร์ ซัดกันนัวเนี่ยวางมวยชิงแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทสภามวยโลกในสนามฟุตบอลใส่กันเองแบบเอาเป็นเอาตายคนห้ามแทบห้ามไม่อยู่ครับเสื้อฟุตบอลขาดกระจุยกระจายสีหน้าทั้งคู่อย่างดูเอาเรื่องเหมือนเดิมยังไม่อยากจบเรื่องเมื่อมีคนมาแยก ผลการก็คือโดนไล่ออกทั้งคู่นะครับให้พวกเขา ไปสงบสติอารมณ์ซะ และเหตุการณ์นั้นเป็นครั้งเดียวถึงตอนนี้ที่มีนักเตะโดนไล่ออก3คนในเกมเดียวของศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วย เรื่องราวหลังจากนั้นเชียเรอร์ย้อนเล่าว่าพวกเขาเกรี้ยวกราดทั้งคู่เกิดขึ้นในระหว่างการซ้อม2วันก่อนแข่ง พวกเขาต่างต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง แนวกันในทีมพวกเขาเคยท้าทายใส่กันเมื่อจบการซ้อมมันมีคำพูด 2-3 คำที่นำไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามช่วงท้ายเกม และมีประมาณ2ครั้งที่คีแรนไม่ยอมจ่ายบอลให้ลีและลีตะโกนออกมาว่า ส่งบอลให้กูสักทีสิวะและคีแรนก็ยังไม่ยอมส่งให้สุดท้ายทั้งคู่พูดอะไรบางอย่างใส่กัน ผมเห็นแค่ทั้งคู่วิ่งเข้าบวกกันและผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแล้ว หลังจากกลับเข้าแต่งตัวผู้จัดการทีมแกรมซูเนตเดินเข้ามาและปรีเข้าหานักเตะทั้งคู่และพูดว่าพวกมึงมันงี่เง่าถ้าอยากจะชกกันต่อยกันกูนี่แหละนะครับจะต่อยกับมึงทั้งคู่ตอนนี้ เหตุการณ์นั้นเขาเรียกว่าจังหวะบ้าคลั่งของเกมฟุตบอลนะครับหลังเหตุการณ์นั้นทุกคนก็เสียใจเพราะทุกคนก็อยากชนะมากจนเกินไป หลังจบเกมนะครับผู้จัดการทีมซูเน็ตตัดสินใจให้นักเตะทั้งคู่ ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษแฟนบอลต่อหน้าสื่อมวลชนร่วมกันและทั้งคู่ก็โดนลงโทษอย่างหนักจากทาง FA คีแรนไดเออร์โดนแบน3นัดจากข้อหาพฤติกรรมรุนแรง ส่วนลีโบเยอร์หนักกว่า นะครับถูกลงโทษสโมสรหักค่าใน6สัปดาห์ปรับ 30,000 ปอนด์ ซึ่งมูลค่ารวมกัน 200,000 ปอนด์ ครับและมันคือจำนวนเงินที่นิวคาสเซิลเคยลงโทษทางวินัยใส่นักเตะในทีมมากอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามลีโบเยอร์กับคีรอนไดเออร์ ก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้งนะครับที่ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากการที่ไดเออร์ย้ายตามไปซบทีมขุนค้อนในปี 2007 ด้วยค่าตัว 6 ล้านปอนด์ แต่ก็ว่ากับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง จึงไม่ยังส่งผลดีต่อคอตัวไดเออร์และตัวไดเออร์ก็ไม่สามารถลงสนามต่อเนื่อง ได้นะครับและเขาก็แขวนสตั๊ดไปในปี 2013 เหตุการณ์วางมวยใส่กันเองระหว่างลีโบเยอร์กับคีแรนไดเออร์น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็คงจะเป็นการใช้ความรุนแรงนะนะครับมันไม่ดีด้วยประการทั้งปวงนะนาย ขอบคุณมากครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปวันนี้เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆไปเพื่อจะย้อนไปหาเรื่องราวอะไรค่อยติดตามสวัสดีครับ
Premiumbeat.com.